สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้เชฟมีเมนูมานำเสนอเป็นเมนูเก่าแก่เมนูโบราณของคนไทย ก็คือหลนปลาเจ่า หรือบางคนเรียกปลาเจ่าหลนนะเอาลองดูครับ ปลาเจ่าหลนก็ลักษณะ คล้ายหลนเต้าเจี้ยวหลนแหนม หลนปลาส้มทั่วไปนะเป็นเครื่องจิ้มกับผักสดนะเป็นลักษณะ dipping นะครับ ปลาเจ่าก็โดยส่วนใหญ่ก็ทำจากปลาแม่น้ำในกรณีนี้ก็เป็น ปลาเจ่าจากจังหวัดพิจิตรนะน่าจะทำจากปลาสวายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าพวกเราเคยทานกันไหมแต่ว่าคนเคยทานจะรู้ว่ามันหอมแล้วมันรสชาติ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดอยู่ในตัวนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ขายนะครับผมทำทานเองเพราะว่ามีเพื่อนซื้อมาฝาก เรียบร้อยครับสำหรับปลาเจ่า นะครับเราหล่นเริ่มได้ที่แล้วเริ่มงวดละนะครับเริ่มงวดแล้วนะสังเกตลองดูนะครับว่า มันจะเริ่มงวดนะเป็นครีมมี่นะครับจากนั้นเดี๋ยวเชฟจะตักใส่จานเสิร์ฟนะครับเชฟดับไฟก่อนนะครับ อ่าตักใส่ชามนะปลาเจ่าชิ้นโตๆเลย นะครับ จากจังหวัดพิจิตรนะ โหคนชอบท้องปลาติดมันเนี่ยโคตรอร่อยนะครับ อ่านะครับ เราท็อปปิ้งด้วยพริกขี้หนูเขียวแดงซอย นะครับ และ ใบมะกรูดซอย โคตรหอมนะครับ นี่คือหลนปลาเจ่า อาหารง่ายๆบายเชฟตวงวันนี้ครับ